ท้าต่อยไข่ต่อต้านไอซิส การท้าต่อยไข่เป็นวิดีโออันใหม่จากฝรั่งเศสที่ผู้สร้างหวังว่าจะโด่งดังไปทั่วโลก
Daesh ne cesse de gonfler ses rangs en manipulant de jeunes citoyens sur Internet, des gens comme toi et moi, et les transforme
ผู้คิดค้นการท้าทายประหลาดรายนี้ต้องการที่จะต่อต้านไอซิส ซึ่งมีการฝึกรบด้วยการต่อยไข่สยองใจชาย โดยพวกเขาจะเอาไข่ทุบไปบนหัวตัวเองพร้อมกับพูดว่า ปฏิเสธความสุดโต่ง เลือกชีวิต ลูกพี่ลูกน้องชาวฝรั่งเศสคู่นี้ได้ทำเหมือนกับการท้าเทน้ำแข็ง ด้วยการแนะนำให้คุณเสนอชื่อเพื่อนสองคนที่จะต้องต่อยไข่บนศีรษะแบบเดียวกับที่คุณจะทำ การเคลื่อนไหวครั้งนี้มีแฮชแท็กว่า hashtag EggSmashDare และ hashtag ChallengeExtremism การเคลื่อนไหวนี้ถูกสร้างขึ้นเพื่อต่อต้านการโจมตีกรุงปารีสเมื่อวันที่ สิบสาม พฤศจิกายน โดยไข่เป็นสัญลักษณ์ของชีวิตและความสงบสุข ในขณะที่มือของคุณจะหมายถึงการทำลายล้างของไอซิส การทุบไข่บนศีรษะหรือใบหน้า แสดงถึงความรุนแรงของกลุ่มผู้ก่อการร้ายไอซิส และความเจ็บปวดที่คุณสามารถรู้สึกได้
Et nomme au moins deux amis pour les inviter à relever le défi à leur tour.
ผู้ผลิตวิดีโอรายนี้หวังว่า พวกเขาจะได้รับการเชียร์จากหนุ่มสาวชาวฝรั่งเศส และผู้คนทั่วโลกในการเริ่มต้นเทรนด์ใหม่ต่อยไข่ครั้งนี้